วันนี้จะมาสอน ทำลายดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆสังเกตดูนะ ตอนนี้ครูพับผ้าอยู่ครึ่งผืน ครูจะทำดอกอยู่ตรงนี้ แล้วครูไม่ทำเต็ม เห็นไหมมีแล้วแต่เราออกแบบ แล้วทีนี้พับครึ่ง มาก่อน พับครึ่งมาแล้วก็ ครึ่งเข้ามาหากันอีกทีนะคะ แล้วก็พับครึ่งนี้อีก ก็พับ ไปกลับหลังหัน จัดให้มันเท่ากันนะคะ ดึงมาเลยทั้งหมด คล้ายๆลายดาวที่เคยสอนนักเรียนน่ะ แต่ทีนี้วันนี้เราจะทำลายดอกไม้ ดอกก็จะเป็นโค้งๆ ตามนี้ ก็ ใช้ไม้ไอติมใหญ่แบ่งครึ่ง ทบหน้าหลัง หัวต้องให้ชนกัน มัดประกบ เห็นไหมแหลมๆมันจะอยู่ข้างใน ตอนนี้ใช้ไม้ประกบ2อัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดอกมันตรงนี้คือข้างในส่วนใน อันนี้คือส่วนปลายของดอก นะ แล้วส่วนอื่นๆแล้วแต่ครูจะออกแบบเอา แล้วเดี๋ยวเราไปย้อม เสร็จเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ไปย้อมมาแล้วนะคะ ย้อมให้สังเกต นะ ในส่วนอื่นๆ ลายตรงนี้เราจะออกแบบเอง ที่เราจะเน้นตรงจุดนี้ ย้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ แกะออกมาแล้วนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลายมันจะออกมาเป็นยังไง มาเป็นลายเหมือนที่ลูกค้าต้องการไหม อันนี้ก็คือ ในแบบของนักเรียนอาจจะพับน้อยกว่าของครูนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับที่เรามัดด้วย มันก็จะเป็นลายออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะ แต่ลายที่ลูกค้าต้องการกับนักเรียนน่ะจะพับน้อยกว่านี้ อันนี้เราพับเท่าไหร่ พับ1พับ2ตัวนี้ใช่ไหม ของลายกระเป๋านักเรียนให้เอาแค่นี้พอ พับ3นะคะ พับ3แล้วก็ใช้ไม้ วาง ไม่ต้องเอาถี่เท่าของครู ของครูจะเยอะไป นะ ดูนะคะ พับครึ่งผืนมาแล้วใช่ไหม พับ1 แล้วก็ดึงมาแค่สามเหลี่ยมแค่นี้จบเลย มันก็จะได้ดอกกลีบดอกที่น้อยกว่านะ เดี๋ยวจะไปซักแล้ว อันนี้คือลายสร้างสรรค์ของเราเอง โอเคค่ะ ทำได้แล้วเนาะเด็กๆ อันนี้คือผลงานที่สำเร็จออกมาทั้งผืน นะคะ เราก็ เห็นไหมคะ มัดย้อมนะแล้วแต่เราออกแบบลาย แล้วเราก็จะได้ลายอะไรที่มันไม่เหมือน มันขึ้นอยู่กับจินตนาการ กับสิ่งที่เราทดลองมัดลงไป ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สวัสดีนะคะ